สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอม่าอีกเลยเด้อ วันนี้มาเบิ่งผู้สาวผู้บ่าวนอนอาบแดดอาบหิมะพี่น้องพุ่นน่ะ กลับกลับกลับมาถ่ายกินอีหยังอีหล่ะ กินขนมปังบ่แม่บ่ได้เอามาดอก เพราะว่าเขาบ่ให้อัน ให้อาหารเป็ดนะพี่น้อง น่ะเรือข้ามฟาก ทุกๆสิบห้านาทีบ่ ข้ามฟากไปเกาะ เบิ่ง แล้วจะว่าแม่เอม่าสิไปใส่พูนสิไปทางพุ่น ทางพุ่นละ อันนี้อยากมาอาบน้ำเย็นๆอยู่พี่น้องอาบน้ำเย็นๆแล้วก็กระโดด กระโดดน้ำเย็นๆแล้วก็ลงไปอัน เข้ามาทางในมาแซน อบซาวน่าไหมพี่น้อง มาตัวนั้นก็อยากเฮ็ดอยู่ แต่ว่าย่านคนตกใจหุ่นแล้วก็อีกอย่างกลัวมันแพง โอ้ยหนาวหนาวล้มที่จริงบ่หนาวปานใดได้เมื่อนี่ วันนี้ไม่ติดลบวันนี้อุณหภูมิแค่สี่องศาแค่สี่องศาเพียงแต่ว่าปาดเป็ด เพียงแต่ว่าไอ้มันหนาวลมข้างทะเลนี่เนาะ โอ้โอ้ยอีหล่าอีหล่าเมียจากทายอีหล่าเด้ <laughs> ลมนี่คนมาสิหัวขวดเลยเนาะจากทายจะเป็ดไหล ฮายา นิ่ง นิ่ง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  ทำอะไรกันจ๊ะ สาวๆขอจับหน่อย ขอจับหน่อย สาวๆอันนี้ผู้บ่าวเนี่ยผู้บ่าวหัวสีเขียวเนี่ย อันนั้นนะผู้สาวนั่น ผู้บ่าวเฝ้าผู้สาวอยู่ สุอย่ามาเห็ดอีหยังอยู่นี่นะแจ้งตำรวจนะมาเห็ดในที่โล่งๆนะพี่น้อง ต้องโน่นไปเข้าห้องเข้าอะไรไปโน่น เย้ มาร้านนี้จ้า
อันนี้ถ่ายก่อนออกจากบ้านได้จ้ะเด้อเนี่ย ใส่เสื้อในอยู่เด้อบ่แม่นบ่ใส่ได้นี่เบิ่งไขมันทางหลังเด้อพุ่นน่ะ อันนี้ที่มาสักวันนี้เพิ่มก็คืออยากให้ดอกไม้เครือเถาวัลย์มันติดกันแล้วก็ สัก
จ้า
ผีเสื้อนะพี่น้อง ผีเสื้อมันอยู่ตัวเดียวนะก็คืออยากให้มันติดเป็นแผ่นเดียวกันให้มันเป็นกับเถาวัลย์ไปเลยได้ไหมเออก็เลยมาสักอันนี้เสร็จแล้วจ้ะทาครีมติดผ้าเทปจ้ะ พี่เขาทำดีมากเลยเด้อพี่คนไทยอยู่มนเด้อเด้อจ้ะ สวยบอนะติดกันไปแล้วนะ
ชอบมาก
อันนี้ก็ไฟปลอมด้วยจ้ะแต่แม่ม่าชอบมาพูดจะเห็นไหมกระต่ายกระต่ายเกี่ยวกับโพสแกอันนี้ไก่จ้ะ
โอ้โหนั่งไขว่ห้างเลย
อืมพี่เขาจัดร้านสวยมากพี่เขาเพ้นทุกอย่างเลยนะในร้านนะไม่ได้จ้างเขานะเพ้นเอง
มาโซโล่กีตาร์ต่อ
เจ้าของร้านห้าสิบกว่าแล้วเปรี้ยวมากเก่งมากพี่น้องเออดีดกีตาร์เก่งร้องเพลงภาษาอังกฤษบนเด้อเก่งมากเลย เขาชื่อพี่แตนเด้อใครมาแถวนี้มาอุดหนุนเด้อคนไทยถ้าชอบสักลายน่ะ
มีไข่พูสแกะให้ด้วยนะจ๊ะ ทำธุระเสร็จแล้วจ้า เอ่อ ต้องจอดรถ จอดรถเอ่อ บ่ายเท่าไหร่วะ บ่ายสองสิบห้า ต้องเฝ้าไปจ้ะพี่น้องมันจะบ่ทัน มันจะโดนปรับบานเนาะ น้องเป็ดก็ยังอยู่นั่นแหละคิดว่า ออกจากร้านซักพี่น้องมือนี่ไปซักลายเพิ่ม ลายมันไม่พอมันไม่เยอะมันดูแบบไม่เลอะเทอะฮะก็เลยไปสักให้มันเลอะเทอะเพิ่ม แล้วก็ไปแวะร้านไทยแป๊บหนึ่งซื้อของร้านอาหารไทยแป๊บหนึ่งละกา มาเบิงโซนหน้าร้อนพี่น้องโซนหน้าร้อนแบบว่าเขาเจ้ามาเล่น มาอาบน้ำว่ายน้ำใส่บิกินี่จ้ะตรงนี้ได้หน้าฮ้อนเดี๋ยวเขาเจ้ามาตอนนี้มาบ้านได้ได้จ้ะอืมแม่มามักวิวตรงนี้ก็เลย มักมาถ่ายจ้ะก็เลยมาถ่ายหน้าหนาวน้ำเขาเจ้ากับพาหมามาได้พี่น้องพาหมามายาง อืม ออกกำลังกายมากันเลยนี่อืมหมาสองตัวตัวน้อยกับตัวใหญ่โอ้ยลมล้มแต่ว่าบ่แห้งใส่ผ้าพันคอมากันยังหนาว ต้องรีบ รีบถ่ายแล้วจ้ะพี่น้อง รีบถ่ายแล้วรีบกลับเพราะอะไร ตรงนี้มันเป็นเส้นในเมืองนะจ๊ะถ้าสามโมงครึ่งระหว่างสามโมงเย็นน่ะสามโมงครึ่งถึงห้าโมงน่ะรถมันจะหลายพี่น้องรถมันจะติดเพราะว่าส่วนมากคนเขาเลิกงานเนาะเขาเริ่มเลิกงานแล้วคนก็หลาย ต้องเฝ้าถ่ายเฝ้ากลับลมแหงทีนี้เอ็มม่าก็มาเล่นนี่แหละหน้าฮ้อน เอาข้าวเอาข้าวเหนียวมากิน เอาแตงโมมากินน้ำขวดขนมมากินเล่นแถวนี้เลยจ้ะในบันไดให้คนกระโดดน้ำคือสิไม่ไผ่กระโดดหรอกตอนนี้หนาว วิวสวย แม่มามากอันนี้หน้าฮ้อนกับบอละลายได้จ้ะบ่เคยละลายเลยหิมะบนภูเขานั่นเพราะว่ามันสูงแห้งความเย็นกะแห้งนะแหมความเย็นกะลายหิมะก็บ่เคยละลาย เด็กวัยรุ่นก็จะชอบมากระโดดตุ้มตามตรงแถวนี้เลยนี่ว้ายเสียวเสียวไอ้ อันนี้สำหรับคนที่ กลัวความสูงมากก็ กระโดดตรงความสูงน้อย มองในแม่มากมากอีหลีจ้ะพี่น้อง เด็กน้อยเล่นน้ำ เบื่อแล้วก็ ไปออกกำลังกายตรงนั้นนะโซนออกกำลังกาย อันนั้นห้องน้ำอยู่ทั้งผุนเลยสิแม่มาจะไปทางพี่เด้อ ลมแรงลมแรง ก็ มานั่งเล่นน้ำชิวๆได้นะคะ <laughs> นั่งเล่นน้ำชิวๆได้เลยเนี่ย ทางมาเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่มาจะไปทางคุณ เนี่ยมองออกกำลังกาย ใครจะออกกำลังกายลดหุ่นมานะ อัน หิมะกะย่างได้สบายอยู่ด้วยจ้ะพี่น้อง เพราะว่า มันแข็งโต มันแข็งโตแล้วแต่ถ้าเป็นหิมะตกลงมาใหม่ๆหนาๆนะเวลาเขาย่างมันจะยุบลงนะแม่ย่างยาก เออ มันเดินลำบากลำบากไม่ได้ว่าด้วยเหนื่อยด้วย ตรงนี้ยิ่งเดินง่ายนี่ มาเนี่ย เพราะว่าคนเหยียบหลายแล้วแต่กระว่างตรงที่มัน มันวิ่งวิ่งน่ะลื่นขนาดเลยนะ ตรงนี้ชอบมากๆแต่เสียทีมันไกลบ้าน เวลาจะเข้ามาในเมืองถึงจะมา ขับรถมาเล่นตรงนี้จ้ะหน้าฮ้อน อันนี้เป็นห้องน้ำ ข้างหน้าเนี่ย หนาวหนาวหนาว ไปหารถ ไม่รู้ว่าห้องน้ำเขาจะล็อกบ่ล็อกเนี่ย อาจจะล็อกมั้ง ว่าคันบ่ล็อกวัยรุ่น บ้านเขาก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละพี่น้อง มักมาเล่นห้องน้ำเฮ็ดอหย่างเป็นแผงที่เล่น ในห้องน้ำสกปรก คิดว่าล็อกล็อกอันเมื่อกี้นี่ เออล็อกพี่น้องล็อกดีแล้วล่ะ ถ้าบ่ล็อกมันก็ ไม่เฮ็ดสกปรกนะเด็กน้อยอ่ะ อืม นั่นน่ะมีสามห้องจ้ะ อันรถจอดจะผลไปกลับเดี๋ยวมันจะสาม สามโมงครึ่งก่อน ตอนนี้สามโมง สิบนาที กลับมาบ้านทางทางลัดนี่จ้ะพี่น้องทางนอกนอกสิว่านอกจะได้ทางแบบเส้นซอยทางในพี่แม่ที่ไม่ใช่ถนนเอกนะแม่อืมมาเบิงหิมะมันงาม ไม่เคยเห็นพี่น้องกันเลยมาเบิง อืม อันนี้โซนข้างนอกนี่จ้ะส่วนมากเขาจะทำฟาร์มนะจ้ะเห็นบ่ เนี่ยมีแต่ฟาร์ม มีแต่คนมีตังค์ทั้งนั้นเลยเนี่ยทำฟาร์มเนี่ยแม่มากว่าจะทำฟาร์มเหมือนกันนะพี่น้องจะทำฟาร์มเออ ฟาร์มไก่นะจ๊ะจะเลี้ยงไก่สักประมาณสิบกว่าตัว ให้มันเซิงกันแล้วก็ได้กินไข่ นะห้อยกวางเห็นบ่ ห้อยกวางจริงๆนะ อันนี้บ่แม่นห้อยกวางนะ ห้อยคน เนี่ยห้อยกวางน้อยๆแหลมๆปัญหากินยากลางคืน กลางเว้นก็บ่ค่อยเห็นนะพี่น้องมันย่านคน อันนี้ก็เป็นภูเขาที่แบบว่าจะเห็นเห็นชัดเวลายืนอยู่ระเบียงแม่บ้านแม่มานะจ๊ะพี่น้องอันนี้ก็ฟาร์มจ้ะ แต่คนมีตังจ้ะ จอดอันนี้หมู่บ้านเอเนสวเกน บ้านแม่มาอยู่ปูนสูนในสุดอันเนี้ยหมู่บ้านของ เอ่อชื่อว่าเอเนสวเกนจะห่วย อันกลับมาถึงบ้านแล้วก็มาทำกับข้าวแล้วจ้ะกับข้าวแลงให้ลูกให้ผัวจ้ะมื้อนี้จะเฮ็ดสปาเกตตี้ อ่าซอสซอสเขือเทศกับ อ่าซอสครีมจ้ะซอสครีมขาวนั่นล่ะอืม เพราะว่าซอสครีมครีมนั่นอ่าเอม่ากับพ่อบ่มัก อืมแต่ว่าพี่ออยเอ็ดพี่ออยมักบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วก็เลยสิเฮ็ดซะมื้อนี้เจ้าเบิ่งเบิ่งสิเว้าพื้นผัวเด้อ จะนินทาคุณสาให้ฟังนะ เอม่าว่าแม่ถ้ากินอาหารเย็นเสร็จแล้วพาเอม่าไปเล่นข้างนอกอีกได้ไหมเหมือนวันนั้นบอว่ะ แม่มาแต่ในเมืองแม่เมื่อยให้พ่อคุณพ่อนั่งเบิ่งทีวีเบิดมือเพราะว่าเพิ่นไม่ได้ทำงานเนาะมื้อนี้เนาะอืมเพราะว่าคุณสาเป็นคนที่แบบ เว้ากับลูกบ่เป็นนะพี่น้องคุยกับลูกก็จ๊อกก็แจ๊กนี่บ่เป็นคือไม่เป็นไม่เป็นเลยจริงๆนะพี่น้องเออแต่ถ้าเกิดว่าเมียบอกว่าให้ออกไปอย่างนี้ออกไปเนี่ยแต่ว่าเบิ่งทรงแล้วแล้วก็เบิ่งแล้วก็เบื่อเฮียงนี่เบิ่งท่าทางเนี่ยอืม เนี่ย แต่อีโตนแล้วเนาะมีลูกตอนเฒ่าเนาะเฒ่าเอ้ยเจ้าก็ได้ อืม <laughs> น่ารักอ่ะ เสร็จแล้วจานนัวแล้ว นี่ใส่เบคอนเอมม่าก็พอ อันนี้พี่อิทกับพี่ออย อืม
Spiegel.
อืมเบคอน อันนี้ไม่ต้องสนใจกับของลูกลูกไม่ล้างแม่เอมม่าก็บางครั้งก็ใจดีล้างบางครั้งก็ไม่ล้างพี่เอสพี่ออยไม่ใช่หนูเอาค้นค้นเอาไปอันนี้ของพี่เอสพี่ออยซอสครีมอีหลาบ่มากอันนั้นของพ่อกับของอีหลาไปยกไปเลย จริงเอาจะเอาไปเล่นข้างนอกมาแล้วเจ้ อย่าค้นแห้งมันสิเฮีย แซ่บบอ แซ่บบอปลากระทูทั้งสอง
ค่ะ
อืม
Du, du ska säga
แซ่บบออูเว
อืม
แซ่บบออูเว
ก็ ก็
Du ska, du ska säga katt, icke ka.
ครับ
อืม
Ja. Mm.
อย่าทำอย่างนั้นไม่น่ารักลูกกินดีๆค่ะ
Mm.
อันนี้กินน้ำหวานคุณสานะส่วนเอม่ากินน้ำเปล่า น่ารักมาก
แต่เอ็มมา
บ่เป็นหยังอยู่บ้านเฮาบ่เป็นหยัง
แต่เอ็มมากิน
เมียเก็บกินได้
เอ็มมากินมี่ มี่นมอ่ะ
กินนมเยอะ
ยอเธอ
แล้วใครบอกให้กินก่อนอาหารน่ะ หืม กินก่อน อันข้าวมันก็บ่หิวแหละ มันก็กินบ่หลายแหละข้าวต้องกินให้เบิดนะ กินบ่เบิดบ่ได้เล่นโทรศัพท์เด้ Må spise opp Isa, hvis ikke spise opp får jeg ikke lov å bruke telefon. Samme som Emma.
Ja, ja.
Ja, ja. เรียกว่าแม่เอ็มม่าบ่มักได้ใจสปาเกตตี้ซอสเขือเทศนี่บ่บ่เคยมักทำได้ แต่ว่าไม่มัก แต่ว่าซอสครีมเทียนเอ็ดกับออยกินแม่กับแม่เอ็มม่าก็บ่มัก แต่ว่า ไม่ชอบแต่ว่าชอบอ่าคาโบนาร่าคุณได้พี่น้องเอ้ย มันก็คล้ายๆกันกับซอสครีมนี่แหละเนาะคาโบนาร่า อากาศดีพี่น้องเห็นบ่ถ้าเกิดว่ามันไม่ครึ้มหรือว่าฝนบ่ตกนี่สองทุ่มสามสิบสองทุ่มครึ่งล่ะก็ยังแจ้งอยู่ได้พี่น้องเห็นบ่แจ้งจังป้างอะเด้ สองทุ่มครึ่งเห็นมาก็พอกินอาหารแล้วแล้วแม่ก็ออกมาหาทาย เห็นบ่พี่น้องเห็นอยู่ดอกเนาะนั่นนั่นเห็นบ่นาฬิกาอยู่สองทุ่มครึ่ง นะคลิปนี้ก็พอสำเร็จแล้วพี่น้องคลิปหน้าจะมาพบมาพ้อกับแม่อาม่าใหม่ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยจ้ะขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้าบ๊ายบาย